ต้องขอกราบสวัสดีคนรักเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีๆนะครับ จากเกม Counter Strike นะครับ มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับ เปิดให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้าไปทดลองเล่นกันดูได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้นะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือเล่นในเบราว์เซอร์นะครับ หากเราคลิกเข้ามาในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ จะมีเซิร์ฟเวอร์มากมายนะครับ ให้เราเลือก และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการตั้งค่านะครับ ทางซ้ายมือนะครับ หากเราคลิกเข้าไปในการตั้งค่านะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อที่แสดงในการเล่นเกมนะครับ ความไวระดับเสียงนะครับ และการตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เราสามารถตั้งค่าตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการควบคุมนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะแสดงเกี่ยวกับการควบคุมทั้งหมดนะครับของเกมนะครับ ให้เราเข้ามาดูนะครับว่าปุ่มอะไรบ้างนะครับ ที่ใช้ในการเล่นนะครับ ครับส่วนหลักๆในการตั้งค่าของเราจะมีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ในส่วนอื่นๆนี้จะแนะนำในภายหลังนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการเกี่ยวกับการเติมเงินนะครับ เราก็ทำการคลิกเล่นในเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะสามารถเล่นกับผู้อื่นได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราจะมาทดลองเล่นดูนะครับ ผมขอเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเอเชียแล้วกันนะครับ ให้เราทำการเลือกที่เซิร์ฟเวอร์ของเอเชียนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 25 คนนะครับ ทำการคลิกเลยนะครับ รอสักครู่ เซิร์ฟเวอร์จะแสดงนะครับ ส่วนใหญ่เป็นของสิงคโปร์นะครับ ก็จะแสดงห้องต่างๆนะครับ ให้เรา สามารถเข้าทำการเชื่อมต่อเข้าไปเล่นได้นะครับ ตอนนี้ ก็ มีห้องนี้นะครับ 14 ต่อ 16 ก็คือประมาณว่างอยู่ประมาณ 2 ที่นะครับ ก็ทำการลองทดลองเชื่อมต่อดูนะครับ ครับ ก็จะทำการโหลดไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาบางส่วนนะครับ ที่ผมตัดมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ฝ่ายตำรวจนะครับ ถูกบุกอย่างหนักเลยนะครับ จำเป็นที่จะต้องซุ่มกันนะครับ ไม่มีใครบุกเลยนะครับ ผมก็ดักบนกล่องนี้ดีกว่าครับ ลองดูว่ามันจะมี ฝ่ายโจรวิ่งผ่านมาหรือเปล่านะครับ ยิงไม่โดนนะครับ เหมือนเวลายิงนะครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ ทำให้เรายิงไม่ค่อยโดนครับ มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ สงสัยปิงเราค่อนข้างเยอะนะครับ เราต้องใช้วิธีซุ่มนะครับ ไม่งั้นคิวไม่ได้เลยครับ กระตุกมากเลยเวลาบวกกันเยอะๆ ผมว่ามันต้องอ้อมไปทางด้านนี้ครับ โอ้ ไม่ตายนะครับ เราลองไปกันที่วางระเบิดดีกว่าครับ โจรน่าจะมาทางด้านซ้ายแล้วนะครับ ไม่โดนเลยครับ มันกระตุกตอนยิงตลอดเลยนะครับ ตำรวจซุ่มฐานเลยนะครับตอนนี้โดนโจรบุกนะครับ ยิงไม่ตาย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ฟังเสียงดูสิครับ จะกระตุกกระตุกหน่อยนะ ลุยใหม่ครับ คราวนี้เราก็ซุ่มฐานดีกว่าครับไม่มีใครบุกเลยครับ นะครับปัญหาคือเราเวลาเรากด Ctrl นะครับกด W ด้วยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ครับทำให้เราเสียจังหวะนิดนึง ยังไงวิ่งผ่านไปละ เดี๋ยวยิงล่อมันก่อนเดี๋ยวมันก็วิ่งมาตรงนี้ครับ มันต้องวิ่งมาหาเรา มาละมันเห็นเราละ เห็นเราละหนึ่งตัว โอ้ย เต็มหัวเลยนะครับเกือบตาย ไม่ไหวแล้วนะครับ เราลองเปลี่ยนทางดูบ้างครับมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรา ลองปืนนะครับลองเปลี่ยนปืนดู ผมจะวิ่งไปเก็บนะครับ ได้ละเราได้ snipe ละ snipe นี่ โอกาส ตายสูงนะครับ ไม่โดนครับกระตุก ถ้าจังหวะกระตุกครับ มันจะกระตุกตอนเฉพาะตอนยิงเท่านั้นนะครับ โอเคละเราเก็บได้3ตัว โจรเหลืออีกตัวเดียวนะครับ มันน่าอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเราวิ่งไปดู ไม่ขึ้นมาครับ เหมือนมันก็รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเราอยู่แถวนี้ มันอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ แต่มันไม่กล้าขึ้นมา ไง โอเค ตอนนี้เราได้สไนป์นะครับ เราจะได้เล่นที่เราถนัดแล้วครับ มันต้องมีคนวิ่งมาตรงนี้หนึ่งคนแน่ๆครับ นั่นไง มีอีกหรือเปล่า ด้านล่างมีไหม อ้าวระเบิด หนีก่อน เดี๋ยวเราลองอ้อมไปอีกทางหนึ่งดูนะครับ โอ้ เหมือนรู้นะครับเนี่ย เอาใหม่ครับ เราซื้อเองเลยดีกว่าครับ ลุย ผมรู้ละ มันวิ่งมาทางด้านล่างครับหนึ่งตัว มันจะมาอีกไหม ยังไม่โดนนะครับ มันกระตุกครับ เกือบตาย เหลือ10นะครับ เลือด โอ้โห ไม่ไหว เต็มครับ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปอีกทางครับ พอจะรู้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปอ้อมไปด้านหลังดีกว่า ส่วนใหญ่มาด้านหน้า นี่ไง ไปเลย มันอ้อมมาด้านหน้าหมดนะครับ ไม่น่าจะมีนะ มีหนึ่งตัว โอ้ย กระตุก กระตุกพอดีนะครับ ยิงไม่ตาย ไง เราอ้อมหลังนะครับ <laughs> เหลือผมคนเดียวนะตอนนี้ 4-1 ไอ้ 6-1 6หรือเปล่า 6เลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ด้านนี้ ไม่ตาย ไม่โดนด้วย เรียบร้อย มันจะกระตุกตอนที่เรายิงตลอดเลยนะครับ เอาใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิม มาเหมือนเดิม ไป เหมือนเดิมครับ ระเบิดมาละ 3 เท่า 4-3 อยู่ด้านไหนเอ่ย โอ้ย ไม่ทันนะครับ โอ้ย ไปละ ไม่น่าไปยิงให้มันรู้ตัวเลยนะครับ จบเกมพอดีครับ ตกลงก็คือมันก็พอเล่นได้นะครับ มันก็จะกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม